สำหรับใครที่อยากจะทำระบบการให้น้ำแบบง่ายๆครับ ระบบการควบคุมการให้น้ำด้วยโซล่าเซลล์นะครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก รบกวนพ่ออธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ครับ เปิดนิดนึงนะครับ นะครับ ตู้ตัวนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ในส่วนของเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่จะเป็นตัวหาพลังงานนะครับ มาผ่านตัวที่เราเรียกว่า Control Charger นะครับ ซึ่งก็จะนำพลังงานนะครับ จากโซลาร์เซลล์นะไปประจุไว้ในแบตเตอรี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนที่เราจะนำไปใช้ควบคุม solenoid นะครับ ก็จะมาจากในส่วนของ load นะครับที่จ่ายออกมาจาก ในส่วนของช่อง โหลดของ charger นะครับ มาเข้าตัวที่ timer เป็น timer เป็น ดี ซี timer นะฮะ เข้าตรงนี้เราก็สามารถที่จะตั้งเงื่อนไขเวลาต่างๆ ได้ว่าเราจะจ่ายนะครับ วันไหนบ้าง จ่ายช่วงเวลาไหนบ้าง ระยะเวลาการจ่ายน้ำมากน้อยแค่ไหนเราก็สามารถเซตจากตรงนี้ได้ หลังจากนั้นนะเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับ มันก็จะส่ง นะฮะสัญญาณไฟฟ้านะก็คือจ่ายไฟนะครับ ไปที่ solenoid ไฟฟ้าที่อยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อ solenoid ไฟฟ้าทำงานนะครับ น้ำก็จะผ่านเข้าไปที่ยังระบบจ่ายน้ำภายในโรงเรือนครับ
เอ่อสำหรับเอ่อค่าอุปกรณ์สำหรับทำชุดนี้นี่ ประมาณเท่าไหร่อะครับผม
ถ้าเป็นแผ่นผมก็ไม่เคยรวมเนาะไอ้นี่สามร้อยไอ้นี่สามร้อย สามเป็นเก้าเป็นพันหนึ่งไอ้นี่ผมก็ไป เขาเรียกว่ายังไงล่ะไปตามร้านมอเตอร์ไซค์เก่าๆอะฮะ <laughs> ยี่สิบบาทเขาก็ขาย เบ็ดเสร็จก็ไม่เกินพันหนึ่งอะฮะอยู่อยู่ที่ประมาณนี้ฮะ
ข้อดีของตู้ตัวนี้นี่คือยังไงอะครับ
ผมคิดว่ามันช่วยเกษตรกรในเรื่องของการจัดการการให้น้ำได้คือระหว่างที่เราให้น้ำเนี่ยเราก็สามารถเดินไปทำอย่างอื่นได้ในแปลงไปดูว่า ต้นต้นพืชต้นไม้หรือว่ามะเขือเทศเราเป็นยังไงบ้างสภาพใบเป็นยังไงบ้างการจ่ายน้ำหรือว่าสภาพของวัสดุปลูกเราเป็นยังไงมีโรคมีแมลงอะไรบ้างไหมเนี่ยมันสามารถไปจัดการอย่างอื่นได้ในขณะที่น้ำก็จ่ายน้ำไป
คราวนี้สภาพแสงในการที่จะทำงานได้นี่ต้องเป็นยังไงครับ ต้องแดดจัดไหมครับ
แดดก็ค่อนข้างที่จะต้องจัดกว่านี้อย่างวันนี้มันท้องฟ้าปิดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเราสังเกตนะฮะในตัว charger นะครับจะเห็นว่านะแผงก็ยังสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าเพื่อที่จะมาชาร์จแบตได้ให้ดูจากสถานะในภาพนะครับก็ยังทำงานได้อยู่ นะครับ ที่ผ่านมานะครับประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับก็สภาพเป็นอย่างเงี้ยสภาพท้องฟ้าเป็นอย่างนี้ตลอด ตัว เครื่องประจุหรือว่าตัวที่มันจะทำงานในเรื่องจ่ายอัตโนมัติก็ยังทำงานอยู่ตามปกติครับ ก็ถือว่าสภาพแบบนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ
เราสามารถตั้งเวลารดน้ำนี้ได้กี่โปรแกรมอะครับ
ตัวนี้สิบหกโปรแกรมครับ ตัวนี้ได้สิบหกโปรแกรมแต่ว่าในความเป็นจริงเราไม่ได้ตั้งถี่ขนาดนั้นนะฮะ อย่างโซลาริโนที่อยู่ในแปลงเนี่ยเราก็ให้เวลาช่วงเช้าประมาณสองครั้งบ่ายประมาณสองครั้งเอง นะครับ
ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยครับ แหล่งน้ำที่เหมาะที่จะใช้กับระบบนี้ต้องเป็นยังไงอะครับ
เรื่องแหล่งน้ำนะครับของเรานี่ใช้เป็นบาดาลนะครับเราสูบจากเราใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำบาดาลขึ้นมาพักนะครับบนถังน้ำ หกพัน ลิตรนะครับซึ่ง มีการกรองก่อนที่จะมาเข้าในระบบจ่ายของแปลงต่างๆนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้หัวน้ำหยดต่างๆไม่อุดตันอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นระบบที่เราจะต้องเตรียมไว้ล่วงหน้าเหมือนกันครับ
ระบบนี้เอ่อเวลาใช้งานเนี่ยทำยังไงครับผม
ครับนอกจากที่เราจะสามารถตั้งเวลาในการให้น้ำอัตโนมัตินะครับโดยการเซตโปรแกรมลงในเครื่องแล้วยังสามารถ จ่ายน้ำโดยตรงนะครับเป็นระบบแมนนวลโดยกดที่ปุ่มนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็จ่ายน้ำไปที่โรงเรือนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงเรือนนะครับว่าน้ำมันหยดยังไงบ้าง
สำหรับใครที่สนใจตู้ควบคุมระบบน้ำแบบโซล่าเซลล์นะครับ ก็ติดต่อไปได้ที่วิสาหกิจชุมชนสีไข่ออร์แกนิกครับ